เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆครับผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Ford Laser นะครับปี 2003 ตัวท็อปเลยนะครับสวยสมบูรณ์ทุกจุดครับราคาย่อมเยามากๆครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ นะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับกระจกใช้ได้ครบเช่นกันครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับ เป็นรถบ้าน 100% นะครับเจ้าของดูแลอย่างดีครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆครับไม่มีตำหนิครับแอร์เย็นเลยทีเดียวนะครับมีเครื่องเสียง JVC เบาะหนังครับ ภายนอกก็สวยสะอาดครับภายในก็หรูหรามีม่านบังแดดหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ แบบหน้าสปอร์ตแม็กขอบ 17 นะครับจัดทรงเข้าชุดสวยๆครับดอกยางใช้ดียาวๆ ภาษีพฤศจิกา65นะครับภาษียังไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบครับคันนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะครับประหยัดน้ำมัน ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่แก๊สครับหารถใช้งานคันนี้ก็ลองดูทดลองขับกันได้ครับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นครับปี 2003 ตัวท็อปนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพียบครับ พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับท่านใดสนใจหารถโซนนี้อยู่ราคาประมาณนี้ก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางโทรนัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ มาดูภายในกันบ้างครับเบาะหนังเกียร์ออโต้สภาพดีครับเบาะไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับห้องเครื่องสะอาดครับภาษีไม่ขาด สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ